ฟัน 53 ล้านแซงเจชนาธิป ชีวิตหรูอุ้มธีราทร นักเตะ 200 ล้าน ทีมญี่ปุ่นรุมแย่งตัว ชาวญี่ปุ่นกำลังให้ความสนใจสำหรับธีราทร บุญมาทัน ดาวเตะทีมชาติไทย ที่มีกระแสว่าอาจถูกโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ต้นสังกัดในเจลีกจองขาดร่วมทีมในฤดูกาลหน้า ด้วยค่าตัว 200 ล้านเยน ประมาณ 55 ล้าน หลังทำผลงานได้เป็นที่พอใจ ซึ่งในปัจจุบันเจ้าตัวย้ายไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว 1 ปี และสัญญาฉบับดังกล่าวกับ 200 ล้านเยนถือว่าไม่แพงนะ ในปัจจุบันเขามีอายุใกล้ 30 ปี แต่สไตล์ของบุญจังถือว่าโอเคนะ เขาคงไม่ขึ้นสนิมในเร็วๆ เขาคือผู้เล่นระดับสูงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถือเป็นการซื้อที่สมเหตุสมผล ไม่มีแบ็กซ้ายธรรมชาติเหลืออยู่ในเจลีก ทีมชาติไทยฟันค่าเหนื่อยในเรื่องของแต่ละเดือนรวมกันถึง 180 ล้าน หรือคิดเป็นเงินไทย 52.2 ล้าน รายได้ตรงนี้ยังไม่รวมรายได้อื่นๆ เช่นโบนัสแมตช์วิน และการเป็นพรีเซนเตอร์ต่างๆ รายได้อุ้มธีราทร บุญมาทัน 4 ฤดูกาลลีกญี่ปุ่น 2018 14.5 ล้านต่อปี 2019 8.7 ล้านต่อปี 2020 14.5 ล้านต่อปี 2021 14.5 ล้านต่อปี ธีราทร บุญมาทัน กลายเป็นผู้เล่นที่สร้างความยั่งยืนในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตจากฝีเท้าของตัวเอง ตลอด 4 ฤดูกาล 2 สโมสร ทั้งกับวิสเซลโกเบ และโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส อุ้มยังเป็นนักเตะไทยคนแรกที่เดินหน้าคว้าแชมป์เจลีก 1 ได้เป็นคนแรก แน่นอนว่าด้วยมาตรฐานการลงเล่นอย่างต่อเนื่อง แถมได้รับความไว้วางใจเป็นแกนหลักในกาบซ้ายทำให้ชื่อเสียงของธีราทรได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากบรรดาแฟนบอลญี่ปุ่นและแฟนบอลชาวไทย